เราเริ่มรู้สึกว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งขายของไม่ดีแล้วแต่สิ่งที่เราถนัดเลยคือเราถนัดจัดรายการ จัดรายการเรื่องผีเท่านั้น เราก็เห็นช่องทางออนไลน์ ช่องทางออนไลน์มันกำลังมามันสามารถออกอากาศทางเว็บไซต์ได้โดยที่เราไม่ไปต้องไปเช่าคลื่นวิทยุ
อืม
ซึ่งการที่ไปเช่าคลื่นวิทยุมันต้องใช้เงินมหาศาลมากเปอร์เปอร์ก็รู้
อืม
ผมเริ่มจากการ โพสต์ใน Facebook ก่อน ว่าถ้าผมจะกลับมาจัดรายการผีเนี่ยจะมีใครฟังไหมมันก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ที่เขาเป็นเพื่อนเราใน Facebook เขารู้จักเราอยู่แล้วรอฟังครับพี่อุ้ยยินดีครับอยากฟังครับดีใจมากเลยอะไรอย่างเงี้ย ประมาณสัก สิบยี่สิบ ข้อความสำหรับเราตอนนั้นมันเยอะเฮ้ยมีคนรอฟังว่ะบังเอิญไปรู้จักกับพี่คนหนึ่งที่เขามีห้องเล็กๆอยู่หลังบ้าน แล้วก็ทำเหมือนกับมีมิกเซอร์มีอะไรเงี้ยไว้อัดเสียง แล้วแค่ต่ออินเทอร์เน็ตอะ เราสามารถออกอากาศได้เลยก็จัดตั้งเว็บไซต์ขึ้นมา ชื่อว่าเว็บไซต์ โฮมสเตชันเรดิโอ ดอท คอม แต่ชื่อรายการน่ะเรา แวบเข้ามาในหัวว่า The Ghost Radio ล้อกับคำว่า The Shock สิบ ตุลาห้าแปด ออกอากาศ
อืม
เที่ยงคืนมีคนฟัง สิบเจ็ด คน
อืม
เฮ้ยมีคนฟังแล้วตั้ง สิบเจ็ด คนอันนี้ไม่ได้พูดแบบ
ก็เพื่อนใน Facebook นั่นแหละ
ใช่สมัยก่อนจะมีแอปพลิเคชันใครอยากมาฟังก็มาฟังใน room คนที่เข้ามาดูได้ก็เป็นสมาชิกซื้อนู่นซื้อนี่มาเปย์ให้เราอย่างเงี้ยปรากฏว่ามันก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าคนที่อยู่ในแอปพลิเคชันพวกนี้วัยรุ่นเขาสนใจแต่สาวๆเข้าไปพูดเป็น ดีเจ อะไรอย่างงี้เราไม่หน้าตาอย่างเงี้ยไม่ตอบโจทย์จนกระทั่ง
เออ
Facebook มันเริ่มมีฟีเจอร์หนึ่งคือฟีเจอร์ในการถ่ายทอดสดพอออกอากาศทาง Facebook จากคนฟังคืนนึงประมาณสักสิบกว่าคนเนี่ยเริ่มมีคนฟังเยอะขึ้นเพราะคนมันแชร์ง่ายเปอร์
อืม
พอ Facebook มันเริ่มมีคนฟังระดับร้อยปรากฏว่าสปอนเซอร์เจ้าแรกเฮียกับเจ๊ติดต่อมาแจ็ค เอ่อพี่อยากสนับสนุนรายการ
พูดยี่ห้อได้พูดยี่ห้อได้
มาเจอพี่หน่อย ลูกชิ้นหมูนายห้างเพ้ง ลูกชิ้นแชมป์
อืม อืม
ติดต่อมาเจ๊กับเฮียเนี่ยเคยฟัง The Shock มาแล้วรู้จักไอ้แจ็คแล้วรู้ว่ามันมาทำรายการเองเพราะลูกน้องบอกรายการเขาสนุกมีคนฟังเขายังไม่มีสปอนเซอร์เจ๊ก็เลยมาสนับสนุนตอนนั้นคิดไม่รู้จะคิดยังไง เดือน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 ละห้าพันได้ไหมครับ
อืม
ได้แจ็คห้าพันกระจายเลยหลังจากนั้นลูกชิ้นหมูนายห้างเพ้งจนมาถึงตอนนี้ไม่เคยถอนสปอนเซอร์จาก The Ghost Radio เลย
อืม
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้แล้วเป็นสปอนเซอร์เจ้าเดียวที่ผมกล้าพูดว่าผมก็ไม่เคยขึ้นราคาเขาเลยเขา
ยังเดือนละห้าพันอยู่
ใช่ครับเป็นเจ้าเดียวเพราะเขาคือผู้สนับสนุนที่
อืม รายแรก
รายแรกและสนับสนุนผมมาตลอด
สนับสนุนแรงบันดาลใจดีๆ โดย Small ผลิตภัณฑ์จากนวัตกรรมผ้า ห้าจุดศูนย์ แค่สัมผัสก็ยับยั้งเชื้อไวรัสแบคทีเรียและเชื้อราได้มากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แอดไลน์ at smallthatmatters วันนี้ รับส่วนลดพิเศษทันทีสำหรับพรมยับยั้งเชื้อโรค Small จากปกติ สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาท เหลือเพียงผืนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท สั่งซื้อเลย เพราะโปรโมชั่นนี้สำหรับ สองร้อย ท่านแรกที่ทักเข้ามาเท่านั้นนะครับ